วันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ อยากจะพูดถึงเรื่องของความฝันนะ วันนี้หลายคนตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมาเล่าว่าเมื่อคืนฝันอะไร <laughs> จะมีเป้าหมายอย่างไรไม่ทราบนะครับ แต่ว่าในทางพุทธศาสนาบอกว่า ความฝันมีสาเหตุ 4 อย่างนะครับ 1 คือกรรมนิมิต 2 จิตอาวรณ์ 3 เทพสังหรณ์ 4 ธาตุกำเริบครับ กรรมนิมิตก็คือเราเคยทำอะไรมาในวันนั้นวันนั้นทำดีทำชั่วนะครับ มันก็จะมาปรากฏอยู่ในความฝันก็เรียกว่ากรรมนิมิต 2 จิตอาวรณ์ก็คือความผูกพันความอาวรณ์ในเรื่องต่างๆนะครับ 3 เทพสังหรณ์ก็คือมีสิ่งที่มาดลใจ มันก็นำมาซึ่งความฝัน แล้วก็อย่างที่ 4 ก็คือความไม่สบายเรียกว่าธาตุกำเริบนะฮะถ้านอนมันไม่ถูกต้องมีอาการแห่งการเจ็บป่วยครับ นี่คือที่มาหรือสาเหตุของการฝันนะครับนะจะมีอยู่ 4 อย่างคือมีกรรมนิมิตจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์และก็ธาตุกำเริบนะครับ นี่คือที่มาของความฝันครับ